โอ้ถึงบอกพี่ๆนะคะพี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะที่สนใจนะคะคือแบบว่าบอกได้เลยว่าไม่เสียเวลา
แบบนี้ อืม
ไม่เสียเวลาทุกอย่างจะดำเนินได้อย่าง คือรวดเร็วแล้วก็คือรวดเร็วเพราะมันมาจากความที่เราเรียนแล้วเราเข้าใจเราเรียนแล้วเราทำได้
อืม
นะคะแต่มันอยู่ที่เราต้องฝึกฝนด้วยนะคะแต่
อืมใช้เวลาหน่อยใช้เวลาหน่อยอืม
ใช่ค่ะเราต้องใช้เวลาฝึกฝนไปด้วยค่ะ
อืม
แล้วทุกอย่างมันจะตามที่ครูกุ๊กบอกทุกอย่างอันนี้ยืนยันเพราะไปหน้างานมาแล้ว
อืม อืม
ยืนยันเลยแล้วก็ทริคต่างๆของครูกุ๊กเนี่ยคือ
ใช่
ช่วยมาในสมองให้นึกคิดได้ทุกอย่างว่าตอนนี้คืออะไร
แบบเดินออกจากห้องสอบแล้วมั่นใจอะว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่สอบ
ตอนนี้คืออะไร โอ้โห
A1 เออ
โอ้โหเดินออกมานี่แบบ
<laughs> จริงอืม
โอ้ย โลกนี้ <laughs> โลกนี้เป็นของฉัน
โลกนี้เป็นของฉันกูว่าคุณเดี๋ยวกูรอผลสอบอย่างเดียวแหละไม่รออย่างอื่นอืม
เพราะว่า ที่บอกว่าดีใจมากเพราะอะไรคืออย่างพี่ต่ายเนี่ยคืออายุก็เยอะแล้วนะคะคือจบมานานจบก็ไม่ได้จบสูงอะไรเงี้ยคือเรื่องภาษาเราก็เพิ่งมาโฟกัสเอาตอนที่เราจะเดินทางแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่ทีนี้ว่าไม่เสียเวลาตรงเจอครูปุ๊กเริ่มกับครูปุ๊ก
อืม
เรียนกับครูปุ๊กโฟกัสครูปุ๊กนี่คือจบเลยไม่ถึงบอกว่าการเลือกที่เจอครูปุ๊กบนออนไลน์เนี่ย
อืม อืม
จิ๊ดเดียว
บอกแล้วว่าแบบถ้าใครได้เจอเรานะถือว่าโชคดีอืมจริงๆเพราะความรู้ติดตัวไปตลอดชีวิต
จริงๆครู จริงๆ
แล้วแบบ เนี่ยแหละ โชคช่วยทำให้เราได้เจอกันเออ
จริงๆจริงๆจริงๆครูแบบ
ใช
โอ้ไม่เสียเวลาไม่อะไรเลยไปได้แบบเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไปเลย
่ <clears throat> แล้วเรียนทีเดียวนะไม่ต้องเรียนอีกเลยตลอดชีวิตพอแล้วอะไรเงี้ยแบบ
ไปได้
แล้วที่เหลือก็ไปต่อยอดสอบ <clears throat> ต่อสอบ B1 อะไรเงี้ยได้ตลอดเลยพื้นฐานที่ดีนะคะอืม
ใช่ค่ะต้องไปต่อยอด B1 ค่ะก็คืออืม B1 ต้องไปสอบต่อแต่ว่าถึงบอกว่า A1 มันก็คือเรื่องสำคัญที่ ยังไงก็ต้องมียังไงก็ต้องสอบให้ได้
อืม ใช่ใช่
ถ้าจะไปตรงนี้ถ้าจะทำอะไรตรงนี้ต่อเนื่องอีกบอกว่า ตัดสินใจได้เลยค่ะตัดสินใจได้เลยไม่เสียเวลาเลยคุ้มค่ามากๆขนาด
อืม อืม จริงจริง
พี่ต่ายนี่คือทุกอย่างมาแบบ fast มากนะคะเดือนนี้ plan กับคุณครูเดือนหน้าเรียนอีก 2 เดือนเรียนเรียนเรียนบอกครูเลยกำหนดเดือนนี้เดือนนี้
อืม ใช่ใช่ เนี่ยเรียนแบบ VIP เราเลือกได้ว่าเราจะเรียนวันเวลาไหนเรียนความถี่แบบไหนพี่ต่ายอยากจะเรียนขอเรียนตรงนี้ขอเน้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันก็จะเป็นแบบเหมือนตัวต่อตัวแล้วก็ติวอืม
จะต้องสอบ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ที่เรียนกับครูนี่อาทิตย์ละ 3 วันเรียนวันหนึ่งอีกวันหนึ่งหยุดทบทวนอีกวันหนึ่งมาเจอครูอีกวันหยุดทบทวนเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อืม อ่าเห็นไหม เนี่ยบอกสิว่าต้องทบทวนไหมอะไรอย่างเงี้ยเออบางคนบอกว่าถ้าขอเรียนแบบอัดกันเลย20 วัน
เป็นอย่างนี้ใช่ค่ะ เอาไม่ได้ค่ะเรียนเสร็จแล้วต้องไปท่องต้องไปท่อง
ได้ไหม เห็นปะเออ
ต้องไปท่องจริงๆค่ะใช่
เรียนเสร็จแล้วแบบมันต้องท่องมันต้องจำไงแบบมีบางคนบอกว่างั้นเรียน6 วันเรียน10 วันติดกันให้หมดเลยแล้วสอบทีเดียวเลยได้ไหม
อ๋อไม่ได้ค่ะไม่ได้ไม่ได้
มันอาจจะยากมาก
ใช่ บางคน ถ้าบางคนเขาพื้นดีอ่ะก็ว่าไปแต่คือสำหรับพี่ต่ายในของพี่ต่ายคือพี่ต่ายก็อายุเยอะแล้วห่างหายกับภาษามาเยอะนะคะตั้งแต่สมัยเรียนนู่นนี่นั่นตอนนี้คือมาโฟกัสเดินทางสายนี้ก็
อืม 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 ใช่
ต้องบอกว่าเราต้องใช้ความพยายามของเราด้วยกับสิ่งที่เราเรียนรู้จากครู
อืม
นะคะมันถึงจะไปด้วยกันได้
อืมพี่ต่ายลงคอร์สแบบ
มันถึงจะ
VIP นะคะก็คือเรียนแบบเรียนตัวต่อตัว เรียนแบบเลือกวันเวลา
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นระยะยาวก็คือแบบ
ใช่ค่ะ
ซ้อมไปจนกว่าปุ๊กจะบอกว่า
<chuckles>
ไปสอบให้ไปสอบได้เออเราก็จะวางแผนกันว่าเออโอเคทรงประมาณเนี้ยน่าจะสอบได้แล้วแล้วก็มาวางแผนกันว่าเราจะสอบรอบไหนในเดือนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออเป็นแบบนี้
ค่ะใช่ ใช่ ใช่ อืมอืมอืมใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วครู จะติ๊กให้เลยว่าเราควรจะตรงไหนที่เราควรเสริมที่เราควรหนักตรงไหนที่เราติดขัดตรงไหนที่จะเป็นปัญหาในการไปสอบใช่ค่ะครู
อืม อืม ใช่ ต้องแก้ตรงไหนบ้าง อืม
จะทิ่มเข้ามาเลย
อืม
ครูจะทิ่มเข้ามาเลยว่าตรงนี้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 
อืม
ต้องคิดให้ไวต้องนึกให้ออกต้องอะไรคือต้องฝึก
ใช่ดุไหมดุไหมปุ๊กดุไหม
<chuckles> ดูดู
ปุ๊กต้องขอ
ดู
อโหสิกรรม
ไม่
<laughs> ขอ
ไม่ค่ะครู
ทุกครั้ง
ไม่ค่ะครู
เวลาสอนเสร็จทุกครั้งนะคะอย่าลืมกราบขออภัยผู้เรียนทุกท่านด้วย <laughs> แบบนี้อืม
ไม่ค่ะครูมันไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าพอไปสอบอะครูไม่ได้ไปด้วยนะคะ
อืมอืม
ครูไม่ได้ไปด้วยมันคือคนเดียว The show must go on มันคือคนเดียว
อืมอืมใช่
มันคือคนเดียวเลยเพราะงั้นคืออยู่ที่ว่าเราจะเก็บ จากครูเราจะเอาจากครูได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็ดุด้วยนะคะ
เออ ดุนี่คือดุให้เครียดเพื่อที่จะไปจำ
เขาจะได้แบบ
อ่า
รู้จุดบกพร่องของตัวเองแล้วก็ระวังแล้วก็แก้ไข
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ใช่เพราะไม่มีใคร
ผิดซ้ำไม่ได้อย่างเงี้ยอ่า
ไม่มีใครอยากสอบ A1 ไม่ผ่านนะอืมไม่ผ่านนะคะ
อีกอืมใช่ไม่มีใครอยากสอบสองรอบสามรอบไม่เอาอยากรอบเดียวแล้วจบเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะใช่
มาเรียนปุ๊บลงสอบแล้วก็จบแล้วก็วีซ่าแล้วก็บินจบเนี่ยแค่เนี้ย
ใช่ ใช่ แล้วก็ <chuckles>
แค่นี้เองจริงๆชีวิตมีแค่นี้ขอแค่นี้จริงแล้วหลังจากนี้แกไม่ต้องเรียนภาษาอังกฤษอีกเลยก็ได้แกเผาทิ้งเลยก็ได้ได้เราโอเค
<chuckles> ไม่เผาไม่เผาค่ะ